บรรยากาศก็ ช่วงเวลา บ่ายโมงนะฮะ ข้างหน้านะครับข้างหน้าจะเป็นเขตวัดเนาะนะฮะ นี่ก็จะเป็นเสาไฟนะครับที่ เพิ่งทำใหม่เสร็จมันหมาดๆนะครับนี่
มองทอดสายตาไปครับ
ส่วนต้น ลำไยนะครับผมตัวนี้ก็ปลูกมาหลายปีฮะ นี่ น่าจะประมาณ4 ปีได้ น่าจะออกลูกในประมาณปีหน้านะฮะตัวนี้ลักษณะ สวยเลยนะฮะตัวนี้ ฝนตกเกือบทุกวันนะฮะ นี่ อันนี้ก็พืชสวนครัว พริกอะไรมีพร้อมนะครับนี่ หัวละพงหัวละพาครับผมนี่มีหมดเลย นี่ปลูกเองหมดครับแม้กระทั่งนะครับต้นทุเรียนนี่ที่สั่งมา เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะนี่ ต้นละ70 กว่าบาทนะฮะนี่ ใช้ได้โอเค เอ้าเข้ามาหายครับผู้ชมไปไหน แม่ อ๋ออยู่ข้างนอก อ๋อ
กดมาให้
มีเท่าไหร่
ห้า
ไม่ที่มีในตัวตอนนี้
500
มีอยู่500โอ้ยอัตคัดขนาด เอาแล้วที่ส่งมาตอนชุดที่ถูกหวยอ่ะหมดแล้ว
เออ
โอ้
น้อยนะปรำด้วย
โอ้ หวยชมองกโนม นุกสเลยน้อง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 โหดนุกสเลย
บ้านขนม
โอ้ไว้จะแนวตีด
นี่เจ้าน้องบอก
อ๋อ นี่ก็จะเป็นครัวนะครับครัวอยู่หลังบ้านนะ นี่วิธีการหุงข้าวเหนียวนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นขนมอันนี้เอามาจากกรุงเทพอันนี้ขนมนะเนี่ยลองกินดูว่าอร่อยมาก นะ
นี่อาลูวินอะไร
ลองเปียไหมเปียบ้านนะ ลองใส่ดูดิใส่ได้ไหม
โอ้ลายไปซิ่งเอ๊ะ
อ๋อ นี่ก็ จะทำการ เอาฝานะครับฝาปิดของหอยขมออกมาเพื่อทำการแกงขี้เหล็กในวันนี้นะฮะ
นี่
สวัสดี
อาหารจานเด็ด
อาหารจานเด็ด คอยดูครับว่าอาหารจานเด็ดนี่เป็นยังไง <laughs> รีบไปอย่างเร็วเลยครับอาหารจานเด็ด ไม่รู้เด็ดยังไงนะฮะ คืออะไร
มีทั้งหนูมีทั้งนกคุ้ม
นี่ครับหนู เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นี่ก็กบนะครับผม ภาษาทางนี้ก็เรียกว่าบอบแก๊บนะฮะนี่ กำลังสุกเลยนะฮะ ก็น่าจะได้กินก่อนที่จะไปกรุงเทพนะฮะเย็นนี้ นี่ ก็มีทั้งหมดอยู่4ตัวฮะ อร่อยเลยนะครับนี่ก็เป็นครัวหลังบ้านนะ สภาพก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยว เจอกันตอนต่อไปเนาะตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวทำกับข้าวอาหารเช้ากันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน